สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เอาไหมผมจะรอดูอยู่ป๋าไม่ต้องไปแนะนำใครเขาแล้วโอให้ก้าวไกลเสียสละผมไม่เห็นด้วยในตรรกะความคิดนี้ของป๋าป๋าเสียงเดียวเบากว่ากับ151เสียงเนี่ยป๋าคนเดียวป๋าเก็บกระเป๋าไปเลยไปอยู่กับพลังประชารัฐ นี่คือ ป้ายหาเสียงของท่านเสรีพิศุทธ์นะ นี่ ตั้งแต่ท่าน เริ่มหาเสียงใหม่ๆ ที่ทำการสาขาพรรคที่จังหวัดผมยโสธรนะผมก็ไปขอเข้ามาเพราะว่าผมเห็นว่าท่านเสรีเนี่ยท่านเป็นตำรวจที่ทำงานตรงฉิน คือ นักเลงเจ้าพ่อต้องกลัวแกประมาณนะผมก็ชอบท่านนะท่านเสรีเนี่ยตั้งแต่ท่านเป็นผู้พันอะไรนั่นน่ะจนท่านเป็นนายพลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน่ะนะท่านเสรีผมสนับสนุนการทำการที่ท่านมาไปเล่นการเมืองเนี่ยผมว่าท่านก็ตรงดีนะตอนที่ท่านจัดการศิละ ไอศิละกับปารีนาตอนนั้นคนไทยถูกใจท่านน่ะนะ ท่านเล่นงานน่ะนะ แต่ที่ท่านออกมาพูดว่าให้พรรคก้าวไกลเสียสละเนี่ยโอ้โห ผมว่าท่านทำคะแนนเสียแล้วผมเสียความรู้สึกผมด้วยในส่วนตัวผมนะ ที่ผมเคย ลงไปในคลิปเก่าๆไปดูได้เลยคนติดตามผมเขาจะรู้ว่าผมเนี่ย โฆษณาไม่ใช่ว่าโฆษณา ให้แต่พรรคเพื่อไทยก้าวไกลอะไรนะช่วงหาเสียงผมโฆษณาให้ท่านผมเปิดตัวเลยนะว่าผมเลือกท่านแต่พอท่านออกมาพูดแบบนี้นะผมจะไม่พูดซ้ำจากข่าวที่ท่านพูดออกไปนะ แต่ล่าสุดเนี่ยตรรกะความคิดของท่านนะที่ท่านแนะนำให้พรรคก้าวไกลเสียสละเนี่ยโอ้โหตรรกะนี้ ผมจะถามท่านว่า คนไทย20กว่าล้านเสียงเนี่ยเขาลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลไปเนี่ยเขาต้องการให้พรรคก้าวไกลไปบริหารประเทศ นะแล้วท่านเสียงเดียวท่านเป็นตรรกะไหนที่ท่านบอกว่าให้พรรคก้าวไกลเสียสละ ผม ไม่อยากได้ยินนี้จากปากป๋าคำนี้แต่ผมก็ได้ยินนะป๋า นะผมจะแนะนำอย่างนี้ เอาอย่างนี้ป๋า ถ้าป๋าคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย ไม่ยอมถอยต้องแก้ไข112เป็นพรรคที่ไม่ดีอะนะเป็นพรรคที่เลวเลวชั่วมากเลยที่จะแก้ไขปรับปรุงม.112เนี่ยนะ ตามความคิดของป๋านะ ให้ป๋าถอนตัวออกไปจาก8พรรคร่วมรัฐบาลเลยฉีกไปเลย MOU โอหยอกอะไรป๋าไม่ต้องสนใจหรอกถ้าป๋ามีความคิดอย่างเงี้ยป๋ากล้าไหม ป๋าออกไปจาก8พรรคเลยเอาไหม ผมจะรอดูอยู่ป๋าไม่ต้องไปแนะนำใครเขาแล้วโอให้ก้าวไกลเสียสละผมไม่เห็นด้วยในตรรกะความคิดนี้ของป๋า ป๋าเสียงเดียวเบากว่ากับ151เสียงเนี่ยป๋าคนเดียวป๋าเก็บกระเป๋าไปเลยไปอยู่กับ พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยป๋าก็ออกไปเลยไปนั่งกับเขาเลยบอกว่ากูเบื่อไอ้ก้าวไกล นะป๋าก็บอกว่ากูเบื่อก้าวไกลแม่ง ตั้งตัวไว้สูงตั้งโครงการของตัวเองไว้สูงนะป๋าออกไปเลยอย่าไปร่วมกับก้าวไกลมันก้าวไกลมันชั่ว ป๋ากล้าไหมออกไปเลย แล้วไม่ใช่ป๋าก็มาเกาะประชาชนเกาะประชาธิปไตยไว้แต่ก็ไปบอกก้าวไกลเขาว่าให้เสียสละโอ้โหผมละปวดหัวผมหัวจะปวดกับป๋า นะป๋าพูดได้ไงเดี๋ยวผมไอ้ป้ายนี่อย่า ผมก็ไม่อย่าคิดว่าผมจะเอาออกนะป๋าผมไม่เอาออกป๋ามีประโยชน์รู้เปล่าที่ผมไปขอเขามาเนี่ย ป๋าบังรถให้ผมนี่เห็นไหมป๋าคุ้มครองรถเห็นไหม แดดก็ไม่ส่องฝนก็ไม่สาดผมมาขอบคุณป๋านะที่สละป้ายให้ผม นะ แต่ถ้าป๋ามีความคิดแบบนี้ป๋ากับผมคนละฝั่งไปแล้วนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคลิปนี้จบแค่นี้นะป๋า สวัสดีครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ